สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับก็พบกับคลิปอัปเดตกิจกรรมนะครับโดยนี้นะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทุกเดือนกุมภาพันธ์จะต้องมี นอกเหนือจากวาเลนไทน์แล้วนะครับยังมีกิจกรรมอย่างตรุษจีนด้วยนะครับซึ่งในกิจกรรมตรุษจีนในปี 2026 นี้นะครับเขาจะชูโปเกมอนอะไร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ กิจกรรมอีเวนต์ตรุษจีนประจำปี 2026 นะครับ จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมงเช้า จนถึงวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2026 เวลา 2 ทุ่ม ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะจัดเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นนะ จะไม่เหมือนกิจกรรมก่อนหน้านะครับที่จะจัดทั้งหมด 6 วัน ดังนั้นเพื่อนๆต้องจำให้ดีๆนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสิ้นสุดที่วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ เวลา 2 ทุ่มนะครับ โดยโบนัสในอีเวนต์ตรุษจีนปี 2026 นี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้โปเกมอนนำโชคจากการแลกเปลี่ยน ดังนั้นใครอยากได้ตัวไหนที่เป็นโปเกมอนนำโชคนะครับเตรียมโปเกมอนมาแลกเปลี่ยนได้เลย อย่างที่2นะครับโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้เพื่อนนำโชค ดังนั้นนะครับตลอด 5 วันนี้นะครับเพื่อนๆพยายามสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่มีค่ามิตรภาพมากกว่า 4 ใจ ในทุกๆวันนะครับเพื่อจะได้มีโอกาสเป็นเพื่อนนำโชคกันนะ ในกิจกรรมนี้ อย่างที่ 3 นะครับ สามารถเปลี่ยนเสาโปเกสต็อปเป็นสีทอง ได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ปล่อยรัวสีทอง นี่ก็จะเป็นโอกาสนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถหมุนรับไอเทม ได้มากขึ้นจากเสาทองในกิจกรรมนี้ รวมถึงยังมีโอกาส drop ได้เหรียญของคอลเลกเลได้ด้วย ใครที่กำลังสะสมเหรียญของคอลเลกเลนะครับก็พยายามพาตัวเองไปที่ที่มีเสาโปเกสต็อปเยอะๆนะ และอย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะเจอสีแตกต่างของชิมามาดารุมะกะ แล้วก็คอเรกเลนะครับ ใครอยากได้โปเกมอน 3 ตัวนี้ในสีแตกต่างนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยพยายามจับเจ้า 3 ตัวนี้เยอะๆนะ โดยเฉพาะคอเรกเลนะครับเป็นตัวที่หายากแบบสุดๆเลยนะสำหรับสีแตกต่าง แต่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์ปล่อยรั้วที่เอาไว้ใช้เรียกเจ้าคอเรกเลนะครับ ดังนั้นใครที่ไม่มีอุปกรณ์ปล่อยรั้วสีทอง หรือเครื่อง Nintendo Switch แบบผมนะ พยายามไปดูตาม community ของคนในกลุ่มประเทศไทยนะครับที่ในอีเวนต์นี้นะครับเขาจะเดินสายแจกกล่องทองกันเนาะ สำหรับการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ โดยความที่ปีนี้นะครับเป็นปีมะเมีย หรือก็คือปีม้านั่นเองนะครับ ดังนั้นโปเกมอนเด่นของกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกม้าม้านะ ก็จะมีโพนิตานะครับ โพนิตาลังกาล่าโฮเกเตอร์ แล้วก็จะมีตัวหายากนะครับ อย่างชิมามาแล้วก็ดารุมะกะนะ ซึ่งนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าโฮเกเตอร์กับดารุมะกะเนี่ยมันม้ายังไงนะ สำหรับรางวัลงานวิจัยภาคสนามนะครับ ถ้าเพื่อนๆหมุนเสาโปเกสต็อปในกิจกรรมนี้นะครับ มีโอกาสได้รับงานวิจัยภาคสนามที่มีของรางวัลเป็นโปเกมอนทีมอีเวนต์ด้วยนะครับ มาถึงสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคืองานวิจัยแบบจำกัดเวลาแบบเสียเงินนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับผมไม่ค่อยซื้อหรอกไอตั๋วเสียเงินนี้นะ แต่ไอตั๋วนี้นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับเขาจะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลามาให้เราทำนะครับ ซึ่งของรางวัลของงานวิจัยนั้นนะครับจะมีโปเกคอย 200 เหรียญไข่แห่งความสุข 2 ฟอง เครื่องหอม 1 เครื่อง แล้วก็การเผชิญหน้ากับชิมามาแล้วก็ดารุมะกะนะ ซึ่งแค่ของรางวัล 200 โปเกคอยนะครับเอาจริงก็เหมือนได้ตั๋วนี้มาฟรีๆแล้วนะ ใครที่คิดจะเติมโปเกคอยอยู่แล้วนะครับก็มาซื้อตั๋วงานวิจัยนี้ดีกว่านะ ก็จะเหมือนว่าเราได้แถมไอเทมนิดๆหน่อยๆกับโปเกมอนด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถซื้อแล้วก็มอบตั๋วเป็นของขวัญให้กับเพื่อนในเกม PokemonGO ได้ ซึ่งต้องมีระดับมิตรภาพนะครับเป็นเพื่อนสนิทขึ้นไป ไม่สามารถขอเงินคืนได้ และก็ไม่สามารถใช้โปเกคอยซื้อตั๋วนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวตั๋วนี้นะครับเป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะครับ เพื่อนๆต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนเวลาสิ้นสุดอีเวนต์นะครับก็คือวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 2026 เวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ อย่าจำผิดว่ากิจกรรมจบวันอาทิตย์นะ ซึ่งถ้าใครนะครับที่จะซื้อตั๋วนี้ให้กับตัวเองนะครับแนะนำไปซื้อใน PokemonGO Web Store นะเขามีกล่องตั๋วชั้นยอดอีเวนต์ตรุษจีนนะครับซึ่งนอกจากนะครับในกล่องนี้จะมีตั๋วอีเวนต์ให้เราแล้วนะครับยังแถมไอเทมอย่าง Hyper Ball ให้ 5 ลูกด้วยนะ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือคำท้านักสะสมในกิจกรรมนี้นะครับซึ่งเขาจะเน้นไปที่การจับโปเกมอนให้เสร็จสิ้นนะครับมีของรางวัลเป็น Stardust แล้วก็การเผชิญหน้ากับโปเกมอนทีมอีเวนต์นะครับ โอเคครับ กิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมคั่นเวลาอย่างแท้จริง ให้เราได้เล่นนะครับก่อนกิจกรรมใหญ่อย่าง PokemonGO Tour คาร์ลอสแล้วก็กิจกรรมเส้นทางสู่คาร์ลอสนั่นเองนะซึ่งสุดสัปดาห์ของกิจกรรมนี้นะครับก็ไม่มีอีเวนต์ด้วยเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้พักผ่อนกันแบบจริง ๆ จังๆเลยนะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในทุกวันเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องทำการแลกเปลี่ยนด้วยเพื่อจะได้โปเกมอนนำโชคนะครับติดไม้ติดมือจากที่เขาอุตส่าห์เพิ่มโอกาสในการได้รับโปเกมอนนำโชคจากการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะและที่สำคัญนะครับถ้าใครที่เป็นเพื่อนสี่ใจขึ้นไปกับเพื่อนคนไหนแล้วเนี่ยพยายามสร้างปฏิสัมพันธ์ในทุกวันนะเพราะเขาเพิ่มโอกาสในการได้ Lucky Friend หรือเพื่อนนำโชคนั่นเองนะครับและส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเจ้าคอลเลกเรียสีแตกต่างนะซึ่งมันพิเศษมากในช่วงกิจกรรมนี้นะครับใครที่อยากได้เนี่ยต้องไม่พลาดที่จะไปจับเจ้าคอลเลกเรียในกิจกรรมนี้เลยนะซึ่งโดยส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะผมไม่มี Nintendo Switch แล้วก็ไม่มีกล่องทองนะครับดังนั้นเจ้าคอลเลกเรียสีต่างๆในกิจกรรมนี้ของผมเนี่ยก็คงปล่อยมันไปนะแต่ถ้าใครมีโอกาสทำได้นะครับก็แนะนำให้ไปทำในกิจกรรมนี้กันนะ และสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมตรุษจีนปี 2026 นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ตรุษจีนปี 2026 ได้สี shiny ตัวดีๆกันทั่วหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ